สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมก็มีหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยลาวนะครับ จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวพัฒนานะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย หวยลาวพัฒนาจับคู่เด่นสี่ตัวสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อหาเลขตัวเด่นชุดฟันธงเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวออก หกศูนย์ห้าสาม ครับ เลขท้าย สาม ตัวบน ศูนย์ห้าสาม เลขท้าย สอง ตัวบน ห้าสาม เลขท้าย สอง ตัวล่าง หกศูนย์ ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนา ชุด สาม ตัวบนและ สอง ตัวล่างงวดประจำวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มาสรุปเลขสูตรที่ได้ลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จากสูตรที่ผมได้คำนวณ ผมได้นำเลขท้าย สี่ ตัวหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดออก หกศูนย์ห้าสาม มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขแต่ละหลักครับ หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยนะครับ จากเลขสูตรที่คำนวณได้ครับ หลักพันครับ ผมนำเลขหกนะครับ งวดล่าสุดหลักพันนะครับนำมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักพัน ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ สามห้าแปดศูนย์ ครับ สามห้าแปดศูนย์ หลักสิบครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมนำเลขศูนย์นะครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับงวดล่าสุดเลขศูนย์ครับ หลักร้อยครับ จากเลขสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวนะครับ สี่ตัวมีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขหก เลขศูนย์ครับ หนึ่งห้าหกศูนย์ เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบครับ ผมนำเลขห้าครับงวดล่าสุดหลักสิบนะครับ เลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ด หลักหน่วยครับ จากการนำเลขสามครับ มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า ครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า นี่คือผลการสรุปเลข เด่นนะครับจากสูตรคำนวณหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมาดูการจับคู่ ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบ สี่ตัว หนึ่ง สอง หก เจ็ด จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สี่ หก เก้า นะครับจะได้ชุดสองตัวบนหวยลาวดังนี้ครับ หนึ่งวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สองวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สอง เก้า หกวางหลักสิบ จับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้ หก หนึ่ง หก สี่ หก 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 เก้า เจ็ดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับในกลุ่มนี้มีด้วยกันสิบหกชุดนะครับ ในสิบหกชุดเป็นชุดเต็มที่ยังไม่ตัดนะครับส่วนชุดที่ผมสรุปตัดให้สมาชิกดูนะครับ ดูด้านหลักสิบ สี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมดึงที่เน้นที่เลขสองครับเน้นไปที่เลขเจ็ดครับดึงเลขสองกับเลขเจ็ดวางหลักสิบครับเป็นเลขเด่นนะครับหลักหน่วย สี่ตัวครับหนึ่ง สี่ หก เก้าครับหนึ่ง สี่ หก เก้าผมดึงเลขสี่ครับ ดึงเลขเก้าครับวางตำแหน่งหลักหน่วยครับเน้นไปที่เลขสี่และเลขเก้านะครับ ผมจะนำหลักสิบ สองตัวครับสองกับเจ็ดนะครับนำมาจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวสี่กับเก้าครับจะได้ชุดสองตัวบนชุดเด่นนะครับจากสิบหกชุดนะครับจะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุดเด่นครับจากการสรุปนะครับ จากสิบหกชุดผมสรุปไว้อยู่ที่สี่ชุดครับมีสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะครับสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่และเจ็ด เก้านี้เป็นชุดเด่นสองตัวบนหวยลาวพัฒนาครับส่วนในชุดสามตัวบนครับมาดูด้านหลักพันนะครับหลักพัน หลักร้อยครับประธานโทษครับหลักร้อยสี่ตัวครับหนึ่ง ห้าหกศูนย์ครับหนึ่งห้าหกศูนย์นะครับหลักร้อยนี้นะครับผมเน้นไปที่นะครับ เน้นไปที่เลขหนึ่งครับเน้นไปที่เลขหนึ่งเน้นไปที่เลขหกครับดึงเลขหนึ่งกับเลขหก วางตำแหน่งหลักร้อยครับดึงหนึ่งกับหกนะครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับสอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด เก้าจะได้ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ชุดสามตัวบนหวยลาวพัฒนาครับหนึ่งวางหลักร้อย จับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดครับจะได้หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า หกวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้หก สอง สี่ หก สอง เก้า หก เจ็ด สี่ หก เจ็ด เก้าครับทั้งหมด แปดชุดนะครับ เป็นชุดสามตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่คือชุดสามตัวและสองตัวบนครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับมาดูตำแหน่งหลักพันนะครับ หลักพันมีตัวเลขด้วยกันสี่ตัวครับสามห้าแปดศูนย์ครับสามห้าแปดศูนย์ ผมเน้นดึงเด่นที่เลขแปดครับดึงเด่นที่เลขศูนย์ครับดึงเลขแปดเลขศูนย์วางหลักพันนะครับผมจะนำหลักพันสองตัวครับแปดกับศูนย์ครับจับคู่กับหลักร้อยเลขเด่นสองตัวหนึ่งกับหกครับจะได้ชุดสองตัวล่าง หวยลาวพัฒนาในนี้ครับในชุดสองตัวล่างครับที่สรุปชุดเด่นไว้สี่ชุดครับมีแปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกครับแปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์หนึ่งและศูนย์หกนะครับนี่คือชุดเลขท้ายสองตัวล่าง หวยลาวพัฒนาครับนี่คือข้อมูลนะครับส่วนชุดสามตัวบน แปดชุดนะครับแปดชุดผมสรุปเด่นเน้นนะครับเน้นไปที่นะครับในแปดชุดนี้ผมเน้นไปที่หกเจ็ดเก้าครับหกเจ็ดเก้าส่วนชุดรองครับไปที่หนึ่งสองสี่ครับหนึ่งสองสี่นี่คือชุดสามตัวบนชุดเด่นและชุดรองครับส่วนชุดสองตัวบนครับชุดสองตัวบนสี่ชุดเน้นไปที่เจ็ดเก้าครับ เน้นที่เจ็ดเก้ารองไปที่เจ็ดสี่ครับรองเจ็ดสี่นะครับนี่คือชุดสามตัวบนและสองตัวบนครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับในชุดสองตัวล่างชุดเด่นเน้นไปที่แปดหกครับเน้นไปที่แปดหกชุดรองไปที่แปดหนึ่งครับนี่คือข้อมูลเลขเด่นสองตัวล่างครับนี่คือสูตรที่คำนวณได้เลขเด่นนะครับชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างครับข้อมูลแนวทางครับส่วนในชุดสี่ตัวครับที่ผมสรุปจับคู่ครับผมนำชุดสองตัวล่างนะครับสองชุดนะครับนำไปจับคู่กับชุดสามตัวบนสองชุดนะครับสองชุดในชุดเด่นและชุดรองครับจะได้ชุดสี่ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุดเด่นสี่ตัวนะครับผมสรุปไว้ที่สี่ชุดครับในสี่ชุดก็มีนะครับ แปดหนึ่งสองสี่ครับแปดหนึ่งเจ็ดเก้าครับแปดหนึ่งสองสี่ อ่าแปดหนึ่งเจ็ดเก้าครับแปดหกสองสี่ครับแปดหกสองสี่ แปดหกเจ็ดเก้าครับสี่ชุดเลยครับในสี่ชุดนี้นะครับ ในสี่ชุดเป็นชุด สี่ตัวหวยลาวพัฒนาครับมาลุ้นกันครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุดฟันธงครับในชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับจาก สูตรที่ผมได้คำนวณสรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ชุด สามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับ สรุปเลขเด่นไว้นะครับในชุดสี่ตัวครับชุดสี่ตัวนะครับผมเน้นไปที่ แปดหกเจ็ดเก้าครับแปดหกเจ็ดเก้าชุดรองมาที่แปดหนึ่งสองสี่ครับแปดหนึ่งสองสี่จากทั้งหมดสี่ชุดเลยครับชุดเด่นสี่ตัวนะครับแปดหนึ่งสองสี่ แปดหนึ่งเจ็ดเก้า แปดหกสองสี่ แปดหกเจ็ดเก้าครับชุดเด่นเน้นไปที่แปดหกเจ็ดเก้าครับชุดชุดรองไปที่แปดหนึ่งสองสี่ครับรองแปดหนึ่งสองสี่นะครับนี่คือชุดสี่ตัวนะครับในชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาครับส่วนในชุดสามตัวบนครับชุดสามตัวบนชุดเด่นเน้นไปที่หกเจ็ดเก้าครับเด่นไปที่หกเจ็ดเก้ารองไปที่หนึ่งสองสี่ครับรองไปที่หนึ่งสองสี่ส่วนชุดสองตัวบนครับชุดเด่นเจ็ดเก้าชุดรองสองสี่ครับเจ็ดเก้าและสองสี่ครับส่วนในชุดสองตัวล่างครับ ในชุดสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาครับชุดเด่นในที่แปดหกครับไปที่แปดหกชุดรองที่แปดหนึ่งครับไปที่แปดหนึ่งนี่คือเลขชุด ฟันธงสี่ตัวสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างนะครับให้สมาชิกดูเป็นแนวทาง นะครับประกอบการตัดสินใจครับสรุปชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวบนล่างครับจากสูตรที่ได้คำนวณสรุปเลขเด่นครับผมสรุปไปในชุดสองตัวบนล่างมี ทั้งหมดนะครับสองสี่ สองเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แปดหนึ่ง แปดหก ศูนย์ หนึ่งศูนย์หกครับทั้งหมดแปดชุดนี้ครับแปดชุดนี้มาได้ทั้งเลขท้ายสองตัวบนเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจด้วยนะครับข้อมูลเป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่าน ทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสรุปเลขเด่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุดสามตัวบนสองตัวบนและสองตัวล่างสมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบกันตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ